สวัสดีค่ะ ในวิดีโอนี้นะคะ หญิงก็จะมาอัปเดตการฉีดแอสตราของหญิงเข็มที่2นะคะ โดยเข็มแรกหญิงฉีดไปเมื่อเดือนมิถุนายนนะคะจำได้เลยว่าวันที่ 30 มิถุนายนค่ะ หลังฉีดเข็มแรกไปก็อาการหนักเอาเรื่องนะคะ นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว หากใครยังไม่ทราบว่าหญิงเจออะไรบ้างนะคะ หลังจากฉีดแอสตราเข็มแรกไปก็ให้คลิกที่ลิงก์ด้านบนนี้นะคะ หรือจะคลิกที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้นะคะ เดี๋ยวหญิงจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ ส่วน AstraZeneca เข็มที่2นะคะ หญิงจะขอแบ่งออกเป็น2หัวข้อค่ะ คือ 1. ขณะมีประจำเดือนเนี่ย ฉีดวัคซีนแอสตราได้ไหม เพราะว่าหญิงมีประจำเดือนพอดีเลยนะคะ แล้วก็ต้องไปรับแอสตราเข็มที่2ด้วย แล้วก็หัวข้อที่2นะคะ อยากรู้ไหมคะว่า AstraZeneca ที่เราไปฉีดมาเนี่ย ที่เราไปรับมาเนี่ย มันผลิตในประเทศไหน เดี๋ยวหญิงจะมาบอกค่ะว่าดูตรงไหน มาเข้าหัวข้อแรกของเรากันเลยค่ะ มีประจำเดือนฉีดวัคซีน AstraZeneca ได้ไหมนะคะ ก็เพราะว่าเข็ม2เนี่ย เป็นช่วงที่เมนหญิงจะมาพอดีนะคะ แล้วก็ต้องไปฉีดวัคซีนแอสตราเข็มที่2 ไม่รู้ว่านรกชังหรือสวรรค์แกล้งนะคะ เมนมาใกล้กันมากๆเลย หญิงก็เลยไปหาข้อมูลมานะคะ ว่าถ้าเรามีประจำเดือนเนี่ย เราจะยังไปฉีดได้หรือเปล่านะคะ
อ้างอิงจากบทสัมภาษณ์ของแพทย์หญิงวรรณี นิธิยานันท์ นายกสมาคมโรคเบาหวานแห่งประเทศไทย จากข่าวไทยโพสต์นะคะ ผู้หญิงที่มีประจำเดือนก็สามารถไปรับวัคซีนป้องกันโรค Covid19 ได้ แต่จะต้องไม่ปวดท้องประจำเดือนมากเกินไป หรือต้องไม่ปวดท้องแบบผิดปกติค่ะ หรือผู้หญิงที่มีประจำเดือนควรเว้นระยะการมีระดูประมาณ 1-2 วัน จึงค่อยไปรับวัคซีนป้องกันโรค Covid19 ทั้งนี้ไม่จำเป็นต้องรอให้หมดประจำเดือนค่ะ
ปกตินะคะ เวลาที่เรามีประจำเดือนเนี่ย วันที่1กับ2ของการมีประจำเดือนเนี่ย ผู้หญิงส่วนมากจะ ปวดท้องใช่ไหมคะ ของหญิงเนี่ยวันแรกจะปวดท้องนะคะ ปวดท้องแบบต้องทานยาเลย เพราะว่าถ้าไม่ทานยาเนี่ย หญิงไม่สามารถที่จะทำงานบ้านหรือทำงานได้เลยนะคะ เพราะมันจะปวดไปหมดเลย ปวดทั้งท้อง ปวดทั้งหลังนะคะ ก็เลยต้องทานยา แต่วันที่2หญิงไม่ต้องทานแล้วค่ะ เพราะว่าวันที่2เนี่ยมันแค่จะหน่วงหน่วงท้องไม่ได้ปวดมากเท่ากับวันแรกนะคะ แล้วก็แต่ละคนเนี่ย การปวดท้องประจำเดือนของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ แล้วลองคิดจินตนาการนะคะว่าถ้าสมมติเราต้องไปฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาในขณะที่มีประจำเดือนนะคะ ปวดท้องอยู่แล้วนะคะ ต้องไปฉีดวัคซีนแอสตราพอหลังฉีดวัคซีนแอสตราไปเนี่ยจะมีไข้นะคะ จะมีไข้ โอ้โห มีทั้งไข้ ปวดทั้งท้องฤดูนะคะ บอกเลยค่ะว่าเหนื่อยแน่นอนนะคะ เหนื่อยแน่นอนร่างกายคือแบบไม่ไหวจ้ะ ไม่ไหว ดังนั้นตามที่คุณหมอบอกเลยนะคะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยปวดท้องประจำเดือน ก็ให้เลื่อนวันฉีดวัคซีนออกไปนะคะ ควรจะไปฉีดวัคซีนวันที่ 3 หรือ 4 ของการมีประจำเดือนนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ปวดท้องแล้ว แล้วก็ฤดูเราจะออกแค่นิดเดียวค่ะ ไม่เป็นภาระต่อร่างกายนะคะ ร่างกายเราไม่ได้เหนื่อยล้าจากการมีประจำเดือนแล้ว ส่วนของหญิงนะคะ ก็มีประจำเดือนวันที่ 4 นะคะ วันที่ 4 ตรงกับวันที่ต้องไปฉีดวัคซีนนะคะ ไม่ปวดท้อง แล้วก็ฤดูก็ออกนิดเดียวค่ะ ก็เลยไปฉีดวัคซีนตามปกตินะคะ ไม่ได้เลื่อนนัดฉีดวัคซีนไป หลังฉีดวัคซีนแอสตราเข็ม 2 ไปนะคะ ไม่มีอาการอะไรเลยค่ะ สบายมาก นี่งงมากว่าฉีดวัคซีนไปแล้วจริงๆหรอ ทำไมไม่เหมือนเข็มแรก แอสตราเข็มแรกที่ฉีดไปเลยนะคะ เพราะว่าแอสตราเข็มแรกนี่คืออ้วกแตกไว้3รอบนะคะ ไข้ขึ้นไป 38.3 นะคะ โอ้โห แล้วก็ปวดหัวมันจะระเบิดเลยค่ะ เหนื่อยมาก แต่เข็ม2ไม่มีอาการอะไรเลยค่ะ ไม่มีไข้ ไม่อ้วกด้วยนะคะ มีแค่เจ็บตรงบริเวณที่ฉีดแค่นั้นเลยค่ะ เข็ม2สบายมาก เหมือนไม่ได้ฉีดเลยจ้ะ ก็เลยไปถามเพื่อนนะคะ ที่เป็นอาจารย์พยาบาลว่าทำไมถึงไม่มีอาการอะไรเลย เพื่อนก็อธิบายให้ฟังว่า เพราะว่ามีภูมิต้านทานจากแอสตราเข็ม1ที่ไปฉีดมาแล้วนะคะ ดังนั้นพอเข็ม2เนี่ย เราไปฉีดวัคซีนนะคะ เราไปรับเชื้อโรคเข้ามา แต่ตัวเราเนี่ยมีภูมิต้านทานอยู่แล้ว เราก็เลยไม่ได้มีอาการไข้หรือแบบหนาวสั่นหรืออะไรเลยค่ะ ปกติมากนะคะ ก็เลยอ๋อเก็ตแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ สรุปนะคะ ถ้ามีประจำเดือนนะคะ และถ้ายังปวดท้องเนี่ย มีประจำเดือนพร้อมกับปวดท้องด้วย ให้เลื่อนวันฉีดไปนะคะ ไปฉีดวัคซีนในวันที่ 3 หรือ 4 ของการมีประจำเดือนจะดีกว่านะคะ จะได้ไม่เป็นภาระกับร่างกายเรานะคะ ร่างกายเราไม่ได้เหนื่อยมาก ถ้าต้องไปรับเชื้อโรคจากวัคซีนมานะคะ เรื่องที่2นะคะ อยากรู้ไหมคะว่าวัคซีนแอสตราเนี่ย ล็อตที่เราไปฉีดมาเนี่ย มันผลิตที่ประเทศอะไรนะคะ อ้างอิงได้จากโพสต์นี้เลยค่ะ
จากโพสต์นี้นะคะ ตัวอักษรแสดงเลขล็อตการผลิตของวัคซีน AstraZeneca ค่ะ เราจะเห็นได้ว่า AstraZeneca นี้ผลิตในหลายประเทศนะคะ มีทั้งไทย มีทั้งเกาหลีใต้ อังกฤษ ญี่ปุ่น อินเดียนะคะ จากนั้นให้เราเข้าแอปพลิเคชันหมอพร้อม แล้วคลิกที่คำว่าวัคซีนโควิด-19 Certificate พอคลิกเข้าไปปุ๊บ เราก็จะเจอหน้านี้เลยค่ะ หน้าที่แสดงรายละเอียดการรับวัคซีนของเรา เราสามารถยื่นหน้าจอนี้ให้เจ้าหน้าที่ดู เวลาที่เราต้องเดินทางไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศได้เลยค่ะ และล็อตการผลิตของวัคซีนก็จะโชว์ที่หน้านี้ด้วยนะคะ เมื่อนำข้อมูลมาเปรียบเทียบนะคะ เข็ม 1 ล็อต A10061 จะเห็นได้เลยค่ะว่าเข็มที่ 1 ของหญิง เป็นวัคซีนแอสตราที่ผลิตในประเทศไทยค่ะ ส่วนเข็มที่ 2 นะคะ ล็อต D016A จะเป็นวัคซีนแอสตราที่ผลิตในประเทศญี่ปุ่นค่ะ และประเทศญี่ปุ่นมีการบริจาคให้ประเทศไทยนะคะ ตามที่เป็นข่าวเลยค่ะ
แม้ว่าเราจะฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มไปแล้วนะคะ แต่เราก็ยังต้องใช้ชีวิตแบบระมัดระวังเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าวัคซีนไม่ได้ช่วยป้องกันโรค Covid19 นะคะ เพียงแต่ว่าช่วยให้ความรุนแรงของโรคเนี่ยมันไม่ถึงอันตรายแก่ชีวิต ถ้าเราต้องป่วยเป็นโรค Covid19 นะคะ ดังนั้นเราก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยนะคะ เมื่อไปแหล่งชุมชน เว้นระยะห่างเหมือนเดิมนะคะ ล้างมือให้สะอาด แล้วก็ทานอาหารที่สุกสะอาดอยู่เสมอนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ถ้าให้ข้อมูลผิดพลาดตรงไหนต้องขอโทษด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมวิดีโอในช่องของ Lady Weena แล้วก็เจอกันวิดีโอหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ